สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ อยู่กับผมครับ ช่องบอเบียดัมซิ่งครับ สวัสดีทุกท่านครับ เข้าสู่ทีมงานนะครับผม ก็ มาดูบรรยากาศครับหน้างานของเราครับ ท่วมครับ พี่น้อง ดูน้ำอ่ะ เมื่อวานมานี่ ฝนไม่ตกนะครับ ว่าจะมาเก็บงาน100 กว่าเที่ยวครับตรงนี้ เก็บงานทำถนนนะครับ ก็จะ ลงหินครับให้รถพ่วงมาลงหินให้แต่ว่าทำยังไม่เสร็จเลยเพิ่งได้20 กว่าเที่ยวครับ โอ้ยเทวดาแกล้งครับ ทีมงานเราก็ นอนครับมึง นอน ล้างถ้วยล้างจานครับดีมีกระท่อมไม่อยู่ครับนี่ดูทาง เละหมดเลยครับ โอ้ยไม่อยากพูดเลยนี่ เหมือนโจ๊กเลยครับ FC ไปเดี๋ยวผมพาไปดู กันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนู่น เจ้ายักษ์เขียวของเราก็อยู่นู่นครับอยู่บนคูสระครับ ส่วนหัวล้อนู่น จอดดูอีกฝั่งครับ S700 นู่นอยู่ในป่าครับเพียงแต่ขาวๆไกลๆนู่นเนี่ย S700 รถน้ำอยู่ในป่านู่น แยกกันอยู่ครับเพราะว่าฝนมันมาทีเดียวเลย ตกบึ้มทีเดียวทีนี้มันรถก็ไปไหนไม่ได้ครับเพราะมันลื่นครับ อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นครับดีแต่ เจ้าเอฟเฟกของเราจอดอยู่ตรงนี้ครับตอนฝนตกยังไม่ได้วิ่งครับ ก็เลยจอดคาอยู่ตรงนี้ก็ เลยอยู่ใกล้หน่อยครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยเนาะ ไม่รอช้าครับ นี่ เจ้าสมองเราก็อยู่นี่ครับจอดอยู่บนคูครับแคบๆเลยครับนี่ ออกไม่ได้ครับออกนี้ลื่นตกเลยแหละ อันตรายครับ จอดไว้ตรงนี้ก่อน รอให้มัน แห้งให้มันกล้ามกรามก่อนครับนี่ ทีมงานก็ เช็ครถครับ อัดจระบีเป่ากองนะครับ อัดจระบีเป่ากองเช็คน้ำเช็คอะไรครับนี่ ทีมงาน 1 1 2 3 4 5 คันนะครับวิ่ง5 คัน เดี๋ยวพาไปดูหน้างานกันเลยเราจะเอาคูสระนี่นะครับไปถมครับ ก็ งานไม่เยอะครับงาน มีพอแต่ได้ทำนิดหน่อยนะครับนะแต่ว่าเราอาศัยว่า งานแบบนี้มันเป็นงานฉาบฉวยครับงานรับเหมาแบบนี้ก็ เหลือนิดหน่อยก็เอาแล้วครับ แต่เราไม่ได้ใช้รถแบบเต็มที่นะครับเนาะคือหมายความว่า ไม่ได้วิ่งสมบุกสมบันนะครับวิ่งนิดหน่อยแล้วก็จอดแล้วก็ มันอยู่ที่สมองเราครับในการทำงานครับงานแบบนี้ การมิกการอะไรครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองมาก ทำนิดหน่อยก็จอดนอนกัน ส่งงานรอเบิกตังค์แค่นั้นเองนะครับนะ นี่ ก็วันนี้ นี่พามาดูหน้างานกันหน่อย นี่ครับถมตรงนี้แหละ ใกล้ๆครับ ทีมงานเราก็จอดตรงนั้นวิ่งมาใกล้ๆเอง ถมสูงแค่15 เซนเองครับถมดินนะครับ15 เซนแล้วก็หินคุก โรยครับแต่ว่าหินคุกเดี๋ยวให้รถพ่วงมาโรยเลยครับเช่นนี้เพราะมันไกลครับ ให้รถพ่วงมาโรยให้แต่เราก็เคลียร์พื้นที่ไว้ประมาณ100 กว่าเที่ยวครับ100 กว่าเที่ยวก็น่าจะจบนะครับ น่าจะจบ100 กว่าเที่ยวนี้ ก็ ให้เปลี่ยนกันวิ่งครับ ไม่ได้วิ่งทุกคันเพราะว่ามันหลบกันไม่ได้ครับทางแคบ ทางเข้าไปเอาดินมันแคบ ฝนตกหนักมากครับวันท่วมเลยเอา โอ้ โอ้ ภาพอาจจะสั่นนะ FC นะ นี่ พาไปดูใกล้ๆเลยครับโอ้ทีมงานก็เดินวัดถนนกันอยู่ นู่นS700ของเราครับอยู่ในป่านั่นแหละ ออกไม่ได้ครับ อู้มันสะท้อนแสงครับ เงามากครับดูอะ เงาวิบวับวิบวับเลยสะท้อนแสงครับจอดอยู่ตรงนี้เนี่ย ไปไม่ได้เลยตรงนั้นมันลื่นครับจอดแล้วออกตัวไม่ได้เลย เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อน ค่อยว่ากันนะครับนะ ทีมงานก็เดินวัดเดียวนู่นครับมาร์คไฟของเราครับ นู่นแหละเห็นไหม นู่นครับอยู่ตรงนู้นครับ ต้องวิ่งอ้อมป่ามันนะครับ มาเทดินตรงนี้แหละ เดี๋ยวพาไปหาทีมงานก่อน
ขายไปโคซื้อ120ต้องไปเที่ยวกันเลยไหมนะ ตักมันห่อ200ใช่ไหม
ดู
6 โลบ่ได้ยากนะ
เอามันเท่ดันไปพุ่นดันไปเรื่อยโอ้รถเนี่ย รถไถมาทันเนาะ
ก็ได้73เมตรแล้ว20เที่ยว70 80เมตร20เที่ยวไหน
บ่ขึ้น3ดอก
มันก็ต้องอยู่200กว่าเที่ยวนี่ล่ะ
200เกือบ300นะ
บ่เกิน300
30 คูณ100ไอ้30
ก็300
โอ้ย
300เที่ยว
มึงสิไปเป็นพันเมีย
บ่ฮอดดอก เที่ยวกู
มาพันเดียว
เฮ็ดได้บ่ฮอดกูสิ รีลงไปเลยทางเฮ็ด
มึง เห็นกูใส่ขอกวะนี่
ใส่เนาะ
เนาะใส่ขอกเอาแบก
อู้ ใส่ละแนงเลยบาวีรถ
นี่ครับตัวนี้นะตัวนี้ก็บ่ได้หลายนี่
ไอ้ช่วงนี้คอยใส่ละแน่เนาะนี่มันได้หลายเลย
ไม่บ่มีฝุ่นแล้วครับพี่น้องวันนี้
ไม่ฝุ่นแต่มีแตะเป๋
ไม่ มีฝุ่นเลยครับตอนนี้ดูอะแต่ว่าพอแลนเข้าเดียวกับแหงไงกุ๊บคือเขา
เขาโค้งยาได้ลังจะโค้งสามมันเจิดไปซุก
โอ้
ต้นกระเดาแล้ว
ของข่อยบ่ค่อยฝุ่นได้ของข่อยมันรอมันบ่ค่อยดอก
จะเอาแต่คู่สานี่ก็พอแล้วตัวสัน พอเหลือเฟือ
ตัวนั้นมันจ้าแต่นั้นมันเลิกนู่นไหนเนาะ เออนี่จากนี้ไปนี่
บอกว่ามันมาหาโค้งนี่แล้วมันเลิก
เออ
ของผู้ดำเลยย่าง
ตัวนี้ไม่ยากหรอกตัวนี้ว่าต้องละลายออกไป
กำลังคุยกันครับ
พายุทะเลทรายว่าเนาะ
ทะเลหมอกครับเมื่อวานฝุ่นเยอะมาก
รถประเทศนอกบ่เห็นพังเลย
แลนสองกับพ่อกระเทือนซัดสาม
โอ้ยเนี่ยมึงเนาะเป็นตะ
ไอ้ครับ
มีกับบักขังนาที่
เบิงแล้ววะ
ใครว่าซีนี่แม่ซีเลย
พวก ซีเลยนะ
แต่ว่าทั้งขาวทั้งเขียว
กูเสีย กูไปว่าไรวะซี
ว่าแต่แม่นดินด้วยมาถ่าย YouTube นี่กูว่าขังเลยล่ะนี่
มันไฟลาด
แดดคอยน้ำนองกูก็ได้
จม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  เอาหล่อเล็กอีกแล้วเนาะ
ยางสูงไปกับบ่
ถอยครับถอยครับ
เป๊มาเลยครับไม่รู้จะวิ่งได้ไหมครับวันนี้โอ้หนักเลยครับ ไปเดี๋ยวไปดูเจ้ามักไฟกันหน่อย นี่ เราเอาคูสาตรงนี้ครับ FC ก็ไม่ถือว่าไกลครับนี่วิ่งแค่นี้เอง นี่มีก็ไม่โคเราตรง ต้นไม้นั้นก็ที่พักครับ ตรงนู้นก็รถดำจอดครับ นู่นนี่700ไอ้ตรงนู้นแล้วก็เทยาวไปเลยไม่ไกลครับวิ่งใกล้ๆ ไม่เยอะครับ100 กว่าเที่ยวก็เสร็จแล้ว ก็พอเสร็จแล้วเราก็ต้องรอรถพ่วงมาเทนะครับ รอรถพ่วงมาเทหินคลุกให้ เอาเฉพาะแม่เข้ามาครับลูกก็เทไว้ปากทางแล้วผมจะเอา6 ล้อทอยเข้ามา ก็ไม่เยอะครับมันเป็นงานที่แบบว่าไม่ได้ทำเต็มที่นะครับทำแบบ ก็แก๊กๆก็เสร็จแล้วนะครับนะแต่มันเป็นงานที่ ใช้ความ ละเอียดหน่อยมัดแบบยังไงอะ คือละเอียดใน ตามแบบเขาที่เขาออกแบบมาให้นะครับแต่ตามหน้างานของเราที่เราทำงานก็ผมว่างานไม่หนักครับงานเบาครับงานเบามากนะครับนะ แต่เราต้องมีเครื่องจักรพร้อมครับมีรถเกรดรถบดรถน้ำอะไรครบทุกอย่างครับถึงจะรับงานแบบนี้ได้นะครับ ก็ วันนี้เรามาไกลครับ อยู่ที่ อะไรนะบ้านนาจานนะครับตำบล อะไรก้านเหลืองอะไรประมาณนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับเข้า พื้นที่ด้วยนะครับผม เอาโอเคครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปครับวันนี้ว่าใครจะรอดหรือจะล่วงกับนั่งงานโหดมากครับวันนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอเบียดัมซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ